ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับ กับเกม Hunt Showdown นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปร Hunt Showdown บนเว็บไซต์ VIP โปรไทยกันนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยจะมาเล่นรีวิวตัวโปรแกรมล่าสุดนะครับ แล้วก็สอนการใช้งานล่าสุดที่เว็บไซต์ VIP โปรไทยนะครับ ก็โปร Hunt Showdown เราสถานะปกตินะครับ ตั้งแต่เปิดให้บริการมานะครับ ตัวโปรเรายังไม่โดนดักแบนนะ และก่อนจะเช่าตัวโปรแกรมนะครับ โปรดดูสถานะตรงนี้นิดนึง ว่าสถานะเนี่ยมันพร้อมใช้งานหรือเปล่า หรือว่ายังไม่พร้อมใช้งานนะครับนะ บางทีเนี่ยยังไม่พร้อมใช้งานคือเกมมันอัปเดต แล้วตัวโปรยังอัปเดตอยู่นะครับนะ ฉะนั้นแล้วก็ ดูก่อนที่จะเช่าตัวโปรแกรมด้วย ราคา 135 point นะครับ หรือว่า 135 บาทนะครับ การเติมเงินของเรานะครับ ผ่านซองอั่งเปา wallet ก็คือ1 point เนี่ยเท่ากับ 1 บาทนะครับนะก็เติมผ่านซองอั่งเปา wallet เท่านั้นนะครับนะ แล้วเมื่อเราเติมเงินเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกดเช่าตัวโปรนะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะเนี่ย Hunt Showdown ตัวซูเปอร์นะครับทำการกดสั่งซื้อ buy now เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยไปที่หน้าจัดการคีย์หรือดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไปหน้าล่าสุด นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นคีย์ของเรานะครับนะ Ctrl C คัดลอกไว้เลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมตรงนี้นะครับ ใครที่ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมแล้วขึ้นไฟล์อันตรายนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ กดจุด 3 จุดตรงนี้ครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วกดจุด 3 จุดตรงนี้ครับ ไปที่ดาวน์โหลดไฟล์อันตราย แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์อันตรายนะ คุณก็จะได้ไฟล์มานะครับ แต่ถ้าใครเปิดแอนตี้ไวรัสอยู่เนี่ย เวลากดเก็บไฟล์มันก็จะโดนลบนะครับ ก็อย่าลืมปิดแอนตี้ไวรัสก่อนด้วยนะครับ ลากตัวโปรแกรมไว้ที่หน้าจอครับ วิธีการรันโปรเกม Hunt Showdown นะครับนะ ง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ทำการเปิด driver การ์ดจอครับนะ ก็ใครที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA นะครับ คุณก็เปิดตัวโปรแกรม NVIDIA นะครับ แล้วไปที่การตั้งค่านะครับทำการเปิด Overlay ของ NVIDIA ส่วนใครที่ใช้ AMD นะครับ ก็ทำการเปิด Overlay ของ AMD นะครับนะ แล้วจากนั้นเนี่ย ก็รันตัวโปรเลยครับ อย่าเพิ่งออกตัว driver การ์ดจอด้วยนะครับ เปิดไว้แบบนี้เลยนะครับทำการแตกไฟล์เป็นโฟลเดอร์เหลืองออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็ run admin นะครับ กดคลิกขวา run admin ตัวโปรแกรมครับ กดข้อมูลเพิ่มเติม เรียกใช้งานต่อไปนะครับนะ ก็อย่าลืมเลยเราต้อง เปิด Overlay ของ driver การ์ดจอ แล้วก็รันโปรนะครับ รันโปรรอบแรกเนี่ย มันจะอัปเดตตัว loader ใหม่ให้นะครับเนี่ยมันก็บอกว่าดาวน์โหลดอัปเดตนะครับนะโปรดรอสักครู่หนึ่งแล้วกัน นะครับ ไฟล์ก็จะเปลี่ยนก็กดคลิกขวา run admin อีกรอบหนึ่งครับ การ run admin เนี่ยจะรันแค่รอบแรกนะครับนะ แล้วก็ใครที่เล่นเกม Valorant นะครับ ให้ทำการกด แถบด้านล่างขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการออก Valorant Vanguard อะ Vanguard อะนะครับ พอดีผมกดออกไปแล้ว ก็หาชื่อแอปนะครับ ที่ชื่อว่า Vanguard แล้วกดคลิกขวาออก นะครับ หรือว่าปิดตัว Vanguard ก่อน นะครับ จากนั้นเนี่ยวิธีการกรอกคีย์นะครับ บางคนเนี่ยกด Ctrl V นะครับ คือมันกด Ctrl V วางไม่ได้ ให้ทำการนะครับ กดจิ้มที่ตัวโปรแกรมแบบนี้ แล้วก็ทำการกดคลิกขวาครับ มันก็จะวางคีย์แล้วกด Enter เข้าไปครับ นะ การรันโปรเนี่ยง่ายที่สุดแล้วครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้มาครับนะ เป็นตัว cleaner นะครับ ถ้าเราไม่ได้ถูกแบนหรืออะไรเนี่ย เราไม่ต้องใช้นะครับ ก็กดไม่ใช่ แล้วมีตัว spoof ให้ก็ไม่ใช้นะครับ ก็มันบอกว่าปลด uninstall Vanguard อ่ะแสดงว่า Vanguard ผมบั๊กแน่เลยไม่ขึ้น นะครับ ถ้า Vanguard ใครไม่ขึ้นเนี่ย คุณก็มาถอนติดตั้งตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ Control Panel แล้วก็ถอนการติดตั้ง เลื่อนลงมาหาคำว่า เนี่ยถอนการติดตั้ง Vanguard นะครับ เพราะถ้ามันมี Vanguard อยู่ ตัวโปรมันก็จะรันไม่ได้นะครับ ดับเบิลคลิกเปิดเลยนะครับ อ่ะก็ดูนะครับนี่คีมก็จะกรอกให้แล้วนะ ก็กด Enter ไปนะครับ นี่เห็นปะกดไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับ ก็ถ้ามีพวก Valorant มีอะไรเนี่ยมันจะรีเครื่อง 30 วินะครับ ก็โอเคครับ restart เครื่องมาแล้วนะ ก็อย่าลืมดู Vanguard นะครับ ปิดให้เรียบร้อย แล้วอย่าลืมรันตัว โปรแกรมนะครับของการ์ดจอขึ้นมาก่อนนะครับ เวลาเรารันตัวโปรแกรมเนี่ย มันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะทุกคน ก็ อ่ะมันให้กรอกคีย์ใหม่นะฮะนะครับ วิธีการวางคีย์ก็คือกดจิ้มที่ตัวโปรแกรมแล้วกดคลิกขวานะครับ มันก็จะวางคีย์ให้นะครับ กดไม่ใช่ไม่ใช่ไปครับ รอบแรกมันจะดาวน์โหลดไฟล์ dump นะครับนะ แล้วก็จะดาวน์โหลดไฟล์ Data นะครับ ก็รอ นะครับผมเนี่ยเวลาเราเปิดพวกโปรแกรมพวก driver การ์ดจอไว้อะ เวลารันแล้วมันจะไม่ร้องหา NVIDIA หรือว่า AMD นะ ก็เนี่ยเปิดไว้ก็ดีนะครับ รันโปรอะไรให้ติดก่อนแล้วค่อยปิดนะครับ ก็จะดาวน์โหลดไฟล์ Data นะครับ มันก็ต้องรอสักแป๊บนึงนะ เพราะมันดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ นะครับ ก็การรันโปรคร่าวๆประมาณนี้ตัวโปรเรายังคงปกตินะ เมื่อดาวน์โหลดครบ 100%นะครับ ให้เราเนี่ยทำการเปิดเกมHunt Showdown ได้เลย โอเคครับผมมานะครับนี่ตัวโปรติดเลยเห็นปะ คือแค่มันเข้าเกมมาตัวโปรแม่งก็ติดแล้ว นะครับ แล้วอย่าลืมปรับหน้าจอเกมด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยตัวโปรมันก็จะไม่ติดนะ อ๋อบันทึกไฮไลท์นะครับ เราจะบันทึกก็ได้นะอ่ะเฮ้ยไม่เสียงเงียบหรือผมปิดเสียงไว้วะ เปิดหน่อยๆพอนะครับ อ่ะ ก็กด save นะครับ กดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะทำการ create config มานะครับนี่กด create config นะครับ แล้วก็ทำการกดsetting เลยนะครับ เพราะเราจะทำการ save config นะ ก็คือ aimbot นะครับนี่ นะครับผม แล้วก็นี่จะมีล็อก player ล็อก zombie นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอเปิด FOV แล้วก็นี่ล็อกคอนะครับ ก็คลิกขวาค้างนะครับ แล้วมี player มีซอมบี้นะครับ อ๋อ มีเรืองแสงด้วยเหรอ นะครับ ฝั่ง player นะครับ ก็จะมีมองทีมตัวเองนะครับ แล้วก็ระยะ อ๋อ มีสีปรับแต่งได้หมดเลยนะครับ เราก็สามารถเซตสีมาได้นะ โอ้ซอมบี้นะครับ โอ้โห มีหลายอย่างว่ะ นะครับ เส้นไม่เปิดนะ ไอเทมก็มีด้วยทุกคน เดี๋ยวผมเปิดหมดเลยนะครับทุกคน มาครับ เราสามารถปรับแต่งสีได้หมดนะทุกคน นะครับ บางทีเรายังไม่ได้ปรับสีไง แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราเปิดพวกมองอะไรเยอะๆนะครับ มันก็อาจจะแหลกหรือเปล่า มาครับผม ก็อันนี้ นี่นะครับ ถ้าใคร อัดอุ้ยมีเรื่องแสงด้วยเฟียวว่ะ นะครับ FOV กดปุ่ม Home นะ คือผมยังเปิดฟังก์ชันไม่หมดเลยอะ โอ้ฟังก์ชันมันเยอะอะคอทงคอแท นะครับ นี่ล็อกเป้า นะครับ smooth ก็น้อยๆล็อกเป้ายิ่งคมนะครับนะ ก็ระยะการล็อกก็ปรับไปเลย สุดกว่านี้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต save config ก่อนหนึ่งรอบ นะครับ save config หนึ่งรอบ นะครับ นี่ล็อกเป้านะครับ ล็อกเป้าไม่มีเช็คหลังกำแพงนะทุกคน โอ้ยตัวโปรแม่งเฟี้ยวจัด แล้วก็ระยะการมองเห็นนะครับ ระยะโปรมองผู้เล่นนะครับ นี่ก็จัดไปเลยสุดๆ ที่ถ้ากรอบเขียวนี่ก็เป็นทีมเรานะครับนะ ก็แล้วแต่นะเราจะเปิดไม่เปิด แล้วก็อันนี้ระยะการมองเห็นซอมบี้ นะครับ ระยะมองเห็นของ นะครับผมหน้า setting มีอะไรอีก นะครับผมหากใคร lag ก็เปิด VSync นี้ได้นะครับ แล้วก็ FPS โอ้เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ มีสีโกสีอะไรด้วย โอ้สวยอะนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนเดินไปเก็บ นะครับ ก็มาเล่นรีวิวล่าสุดนะครับ นะ โอมองใช้ได้ไม่มีหน่วงไม่มีแหลกนะครับ ก็แต่ถ้าคอมใครไม่ไหวนี่ก็ พิจารณาตัวเองนิดนึง นะครับล็อกเป้าก็กดที่ขู่ล็อกคมจัดนะครับ ก็เพิ่ม smooth สูงๆหน่อยนะ ซอมบี้นี่หลอดเลือดเหมือนจะ bug ๆนะครับ เดี๋ยวค่อยแก้ไขให้ นะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้ดีอะนะครับ เขียนว่า hunt ด้วย สวยดิ สวยจัด นะครับ มีเขียนบอกด้วยว่าเป็น hunt นะฮะ hunter นะครับ ก็คือคนนี่แหละ นะครับ ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ โปร Hunt Showdown เรานะครับ ตึงๆเลย นะครับ ตัวโปรประมาณนี้แหละ เฮ้ย โอ้ยชิบหายแล้ว แล้วเพื่อนไม่ช่วยกู ครับล็อกเป้าก็เข้าหัวทำไปเล่นไป เฮ้ยกระสุนผมเอามาน้อยเหรอวะ ผมแนะนำว่าการเล่นโปรให้เล่นตามเพื่อนเจอแล้วครับ เรียบร้อยไปหนึ่ง เก็บของก่อน เกือบตาย เรียบร้อย โคตรเดือด เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันฟื้นได้วะ เฮ้ย อุ้ยมันหลายตัวจังวะ แป๊บนึง กระสุนหมด โอ้โห แม่งเอ้ย แม่งกระสุนไม่พอครับทุกคน หลายตี้เกินว่ะ เดือดอยู่ ครับไม่เป็นไร ล็อกเป้าเราโคตรคมอยู่ เรียบร้อยไปหนึ่ง จะบอกว่าเพื่อนกูตายหมด โอ้ยไม่ปืนมันแรงจังวะ ล็อกเป้าโคตรคมทุกคน คือผมเลือกไม่ถูกอ่ะ เชี่ยสไลด์โคตรคมทุกคน เพื่อนคงงงอ่ะไอ้เหี้ยทำไมมึงโหดอย่างนี้ เชื่อแต่หนังสุดจะโอ้ยเชี่ยเก็บหันครบทุกตี้โคตรโหดบงบอสไม่ต้องเอากันแล้วไอ้เหี้ยโอ้ my god นะครับ ไฟตก แม่งเอ้ยเน็ตหลุดเพิ่มไปถึงไหนกันแล้ว นะครับ ไฟตกก็ดี นะครับแต่เราฆ่าฮันหมดแล้วแหละ นะครับดีนะไม่แบบว่าไฟตกตอนบวก นะครับถือว่าโชคดี เลยรอด นะครับ ได้ ไปต่อ นะครับคนไม่มีแล้วนะ เขาสแกนไม่เจอใครเลย เอาตายเลย โอ้ยกว่าจะตายได้ชิบหายนะครับน่าจบที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็ตัวโปรนะครับ save config save อะไรไว้อะเดี๋ยวไว้รอบหน้ามาเล่นแล้วสอนการโหลด config ให้ดู ผมก็จำไม่ได้ว่าผม save config ไว้วะนะครับแต่ตัวโปรคร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับ โปรมองโปรล็อกเป้า
And how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could be.
Let's go, boy.
And how careless we could be.
Let's go, bye bye.
นะผมก็ประมาณนี้นะครับโปรhuntshowdown ไปลองเล่นกันดูนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย